หนีนรกอันนี้สงบุญนึกถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเทศโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะก็ขอย้ำเพื่อความเข้าใจขวัญดาแทนพุทธบริษัทว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกการที่จะหนีนรกได้ก็คือหนึ่งตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้าว่าหนึ่ง คิดถึงความตายไว้เสมอไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอาจจะมีในวันนี้ก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสจากความณะของเปรการีว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงท่านนันหลายจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าจะตายวันนี้ไว้เสมอหลังจากนั้นก็สร้างความดี ไปยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจไม่สงสัยในความดีของท่านต่อไปก็ทรงสินให้บริสุทธิ์อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นการหนีนรกได้อย่างดีมากเรียกว่าจงอยาปล่อยอารมณ์ใจให้ตกไม่ได้ของความต่ําต้องดึงใจไว้ในได้ของความดี นั่นคือฝึกสมาธิจิตและปัญญาการฝึกสมาธิจิตปัญญาเป็นพุทธบริษัทก็ขอน้อมนำอภุธฐานสติกรมฐานขึ้นมาก,ก่อนเมื่อการฝึกสมาธินี่สมาธิแปลว่าการตั้งใจให้จิตใจตั้งไว้ว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ ถ้าจะไปทางไหนมาทางไหนเห็นรูปพระพุทธเจ้าที่เขาทำด้วยกระดาษก็ดีแล้วก็ทำด้วยฟางเลือกสั่งก็ดีปั้นด้วยดินก็ดีปั้นด้วยปูนก็ดีรอด้วยโลหะก็ดีจิตใจพร้อมยอมรับนับถือยกมือไหว้ถ้าในสถานที่นั้นไม่ควรกกบการไหว้ก็คนมากเกรงว่าเขาจะติถินินทาเพราะจิตใจของเรานี้ยังอยู่ในโลกธรรมท,ทั้งแปดสการ จยังติดอยู่ในลาบแล้วก็มีความเดือดร้อนในการไม่มีลาบลาบเสื่อมไปติดอยู่ในยศเดือดร้อนในการเสืยย่อมยศยังหวั่นไหวในคำนินทาพอใจในคำสรรเสริญพอใจในความสุขไม่พอใจในความทุกข์ธรรมดาของชาวโลกเป็นอย่างนี้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่านาทิโลเกออินิโต คนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกแ้เราก็รู้แล้วแต่ว่ายังหวั่นไหวอยู่ในเมื่อจิตยังหวั่นไหวอยู่ก็อย่าฝืนสังคมมากนักถ้าสังคมนั้นเข้ามายกมือไหวเราก็ไม่ไหวก็ได้แต่ใจพร้อมยอมรับทับถือด้วยความเคารพจริงด้วยจริงความจริงใจถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแน่ เป็นผู้ยอมรับนัะถือพระพุทธเจ้าแน่ในตอนที่เจ็ดได้ว่าพูดมาถึงวิธีปฏิบัติให้จิตเป็นสมาธิให้ใช้กำลังและเวลาเพียงไม่มากกำลังนี้จงอย่าให้เครียดบัญดาแทนพุทธบริษัทถ้าเครียดเกินไปไร้ผลต้นเชื่อองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้า ถ้าว่าย่อหย่อนเกินไปก็ไร้ผลอีกคาว่าการมาสุขานิการนิโยกท่านแปลว่าย่อหย่อนแต่ความจริงการมะแปลว่าความใคร่เพราะเวลาที่ภาวนาไปพิจารณาไปนึกถึงไปเลยเกิดอยากจะได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ฌานขั้นนี้ในเวลานั้นอารมณ์ <c oughs> พุ้งร่างก็เกิดไม่เกิดผลใช้ไม่ได้อีก ต้องทาใจแบบสบายๆให้อารมณ์เป็นสุขให้ความสุขมันหมดไปไม่ได้ความหวั่นไหวไม่ได้ความผู้ส้่นแล้วก็เลิกเสียก็หมดเรื่องหมดราวทำเอาแกกันแค่มีกําไรอย่าทําให้มันขาดทุนอย่าฝืนแต่ใครก็บอกว่าอีตาแก่คนนี้จะสอนให้คนขี้เกียจอาตมาก็ยอมรับได้บอกมาแล้วตั้งแต่ตอนที่เจ็ดว่าถ้าขี้เกียจ ทำน้อยๆจะได้ผลมากไปเอาก็ยังมีวิธีวิธีหนึ่งทรดดาท่านครูบาอาจารย์หลายผู้ทรงคุณพิเศษจริงๆอาตมาต้องขอยอมรับว่าท่านดีสอนมานั้นทรงคุณพิเศษจริงๆถามมาทราบได้ยังไงก็ต้องตอบว่าทราบด้วยกำลังใจของท่านแต่การที่ด้นึกในใจอาตมาไม่รู้เรื่อง แต่ที่ท่านแสดงออกมาทางกายทวาจาสิอย่างนี้รู้เรื่องเพราะคนอยากจะมาไม่ใช่คนได้เจตวิยาญาณขั้นวิเศษวิโสถ้าว่านิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ก็ได้นั่นก็นหมายความว่ายังไม่ได้ดีพอที่รู้ใจคนแต่เวลานั้นเรานึกอะไรไม่ได้กันเลย อาจจะมานึกเรื่องอะไรขึ้นมาท่านพูดเรื่องนั้นทันทีทั้งที่ยังไม่ออกจากปากคือว่าท่านคุยกับคนอื่นอาจจะมานึกภาพเรื่องนี้ขึ้นมาท่านหันมาพูดเรื่องนั้นทันทีอย่างนี้ต้องยอมรับว่าท่านมียานพิเศษจริงแต่ท่านอยากเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่จําเป็น,น,ปปนต้องพิสูจน์กันจะต้องไปพิสูจน์กันทำไมคนรู้ในขั้นนั้นแล้ว รู้จิตใจกันขั้นนั้นแล้วไม่ต้องไปสู่เป็นพระหลานนะเปล่าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นในเมื่อท่านรู้อารมณ์คิดก็แสดงว่าจิตละเอียดมากจิตถ้ามีความสะอาดมากแล้วก็ยอมรับทับเีพระประเภทนี้จะมาเมื่อหนุ่มๆบทใหม่ๆระ <c oughs> ยะนั้นพบหลายองค์แต่และองค์ก็มีการแนะนำเสมออย่างเดียวกัน นั่นก็คือว่าเวลาตอนหัวค่ำท่านบอกว่าตอนหัวค่ำในอยาขยันมากนะักการนึกถึงพระพุทธเจ้านึกเวลาไหนก็ได้ไม่ห้ามเวลาถ่ายอุจาระปัสสาวะก็นึกขึ้นได้ไม่เป็นไรเรื่องตอนนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อจะมาฝึกใหม่ๆท่านรุ่นพี่ท่านเคยแนะนําว่าเวลาไปถ่ายอุจาระก็ดี เว่าเป็นการปรามาตพระพุทธเจ้าความจริงรุ่นพี่ท่านไม่ได้ฉชาดจริงไปเจบพระที่มีความสำคัญจริงๆที่ก็บอกว่าภาวนาได้นึกถึงได้ทุกเวลาเจ้าทายอุจารปัสสาวะจะเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ยิ่งดีใหญ่ที่บอกว่าถ้าเวลาเราจะตายเวลาทา,า,ายอุจารปัสสาวะจะทำยังไงถ้าปล่อยว่างตอนนั้น กำลังใจเราเกิดโค้งซ่านไปถึงด้านอากุศลก็จะพาให้ใจของตนและอาทิตย์สมานร่ากายของตนลงนรกไปท่านแนะนําดี <c oughs> แต่การแนะนำด้านไอก้กอากําไรท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้ไมันง่ายๆแล้วได้กําไรสูงสงูนักค้ากําไรจะไม่เกินคน ถ้าเกินคนนั่นก็หมายความคิดต้องการกําไรเลยนิพพานนี่เกินคนแน่ถ้าเป็นมนุษย์ต้องการนิพพานยังไม่เป็นการค้ากําไรเกินคนเพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆก็คือที่นิพพานยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดจะถือว่ามีความสุขจริงจังนั้นไม่ได้การเอากำไรแท้บอกว่าอย่างนี้เวลาวขคขํำ อยลืมว่าเราเหนื่อยมา,มากเหนื่อยตั้งแตื่นใหม่ๆเมื่อตื่นขึ้นมากายไม่ทำงานแตใจไม่คิดแล้วพมาอถึงเวลาค่ำร่างกายอย่างพักผ่อนเพราะเหนื่อยมามากถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลำบากผลดีจะไม่เกิดให้ร่างกายมันจะพักความง่วงมันก็เกิดเราก็จะฝืนความง่วง คิดว่าเวลานี้ต้องทําใช้เวลาเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ทรงตัวเมื่อความง่วงเข้ามาครอบงำความดีก็ไม่เกิดการนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มีนี่ก็แนะนําว่าถ้าทําไปจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดีจะยืนก็ดีจะเดินก็ดีการจเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณไม่ใช่นั่งอย่างเดียว นั่งนอนยืนเดินใช้ได้ถ้าอยู่ตาลำพังจะนั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งกาตมาตนั่งพับเพียบนั่งเยยดขานั่งห้อยเท้าได้ทุกอย่างนอนก็ได้เองกายก,ายก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้เดินเขาได้โจ,จงกลมเป็นว่าทาได้ทุกดียาบทแต่ถ้าบังเอิญเกิดความเพลียความว่วงขึ้นมาถ้าบอกจงอย่าฝืนนอนเลย นอนแล้วจับลมหายใจเข้าออกจับคำภาวนาเพียงเท่านี้ถ้าภาวนาให้หลับไปถ้าขณะใดถ้าจิตยังไม่ถึงฌานจิตมันจะยังไม่หลับถ้าจิตถึงฌา,านมาลายตัดหลับทันทีแต่ถ้าบอกว่าเราหลับไปกี่ชั่วโมงท่านถือว่าเป็นการทรงฌานนั้นทรงฌานนั้นตลอดเวลาที่เราหลับจึงก่อจะตื่น ถ้าตายไปในเวลาหลับจะมีผลต่างกำลังชานทันทีนั่นคือตกนรกไปได้แล้วข้อนี้บรรดาเต็มพุทธบริษัทตัวทราบว่าขั้นของสัโญอญสามทำอะไรไม่หนักถ้ามีกำลังใจแค่ปฐมฌานใช้ได้สมาธิไม่สูงเลยคำว่าปฐมฌานเป็นเครื่องสังเกตก็คือว่า ขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีหรือพิจารณาอยู่ก็ดีรู้ลมไม่ใจเขาออกก็ตามในตอนนั้นหูเราได้ยินเสียงภายนอกทุกอย่างได้ยินชัดเจนแจ่มใสแต่งกำลังที่เขาส่งเสียงกันในขณะนั้นเราสามารถภาวนาก็ได้พิจรารณาก็ได้ไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้ท่านเรียกว่าธรรมชัตไม่มีอะไรหนัก นี่เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีเบาๆแล้วก็การจเจริญพุทธานุิติกรรมฐานนี่บรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าใช้กําลังใจจับพระรูปประโชงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้จักเป็นการดีมากแต่ว่าท่านที่จะทำอย่างน,นี้ได้เฉพาะที่ท่านได้ทิดจักกุญา,านในหลักสูตรของวิชาสามเท่านั้นกับหลักสูตรขอปัญญา ถ้าได้มโนวิธิซึ่งมีทิฏุิญาณอยู่ด้วยยิ่งจะทําได้ถ้าเราไม่ได้อหมดสองหมดนี้ก็ใช้จับรูปพพรตรูปตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นคือตอนที่เจ็ดตอนนี้ก็มาคุยกันการแนะนำมาไว้แค่นี้พอทำแค่นี้พอถ้าถามว่าทํานิดที่หน่อยจะมีในสงหรือจงอย่าลืมว่าทาครั้งละนิดครั้งละหน่อย ทำขัะลนน,นน้อยสองสามนาทีย่อมมีอานิสงส์ขณะที่เราทําจิตไปสมาธิมาหร่เวลานั้นจิตว่างจากกิเลสทันทีพระพุทธเจ้าก,กล่าวว่าบุคคลใดทําจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งเป็นกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากานความดียาสะสงตัวอยู่เสมอ ถามว่าคนที่ทําความดีวันเล็กวันน้อยตายแล้วจะมีอาน,นิสงส์อย่างไงจะมีผลเป็นประการใดความจริงเรื่องราวในพระพุทธศาสนาก็มีมากแต่วันนี้ต้องขอประทา,านภัยกัรบรบดาท่านพุทธบริษัท์ในฐานะที่าตมาต้องซ้อมตายมาหลายวาระการตายนี่มันตายจริงๆไม่ได้ซ้อม แต่ตายแล้กลับฟื้นคือขึ้นมาเขาประธานอภัยดื่มน้ำนี่กนเป็นกลับฟื้นขึ้นมา,านนนย่อมมีผลในการตายครั้งนั้นนั้น <c oughs> ข้อ,อความตายตอนต้นมาคุยกันและเวลาสักประมาณสิบสี่นาทีท่านนั่นหลายจะได้ทราบว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าวันละเล็กวันละน้อยทุกทุกวันย่อมเมใสิสง อาตมาเองเมื่อสมัยที่เป็นเด็กต้องถือว่าพอจาความได้ท่านแม่ก็บอกให้ภาวนาว่าพุทโธแต่การภาวนาของเด็กไม่มีอะไรจริงจังถ้านึกในใจท่านถือว่าไม่ได้ภาวนาตามที่ท่านส <hi> ั่งต้องภาวนาให้ท่านได้ย네ินคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธ อย่างนี้สามครั้งเท่านี้ท่านบอกใช้ได้หลับได้ต่อไปยนึกยังไงก็ไม่ว่าพอนอนลงไปพับต้องมาคับเอาภาวนาพุทโธให้แม่ฟังแต,แต่มาเป็นเด็กไม่ภาวนาก็ไม่ได้เพราะเครื่องลงอายาอยู่ใกล้ท่านคือไม่เร็วแต่คืนขาดคำสั่งเดี๋ยวไม่เร็วก็วิ่งมาแล้วไอ้เจ้าไม่เร็วเนี่ยมันก็แปลก มันปฏิบัติตามคำสั่งของมือของท่านเด็กขาดทันทีทันใดไอากางกลัวทำว่ากลัวใครก็บอกกลัวแม่เดียวไมไ่กลัวแม่แม่จริงๆไม่น่ากลัวแต่แม่เดียวน่ากลัวมากถ้าวันไหนื่อเอินนอนหลับไปก่อนไม่ได้ภาวนาว่าพุโทโธท่านฟังหรือว่าจะว่าพุโทโธแต่ว่าดังหรือไม่ดังก็าตามท่านไม่ได้ยิน เอนเข้าที่นอนก่อนท่านแล้วก็หลับไปเข้าไปแล้วท่านจะตกให้ตื่นให้มาภาวนาว่าพุโทโธก่อนก่อนจะหลับนี่ต้องภาวนาพุโทโธก่อนเราจะบอกว่าพุทธว่าแล้วคุณแม่จะไม่รับฟังบอกต้องว่าเดี๋ยวนี้ก็นอนว่าทั้งท่านเอง่าพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธก็ไม่ใช่พุโทพธโธไกลไปพุทโธไปท่านก็ไม่ว่าอะไรหลับก,ก็หลับไป อาศัยอย่างนี้จนทั้งเป็นเด็กตัอายุสิบปีเศษแต่ว่ามาโตขึ้นมาหน่อยเกิดการขวรผีไอ้ผีเนี่ยจะมาวัวจริงๆเคยเห็นผีบ้างหรือเปล่าก็จำไม่ค่อยได้นักตอนเป็นเด็กในความรู้สึกมันกลัวมากถ้ามีใครเขาเพอศึกกันที่ไหนถ้ามีบิพาดดยินเสียงแต่พลมอนก็ดี เธอที่กลองประคมศพก็ดีอีตอนนั้นนอนไม่ได้แล้วคนเดียวนั่นนอนไม่ได้ต้องหาเพื่อนนอนเวลาจะนอนก็ต้องหาอะไรมาทับทับตีนมุง้งอุดล่องเกรงว่าผีจะลอดจากร่องขึ้นมาบ้างเกรงผีจะลอดมุ้งเข้ามาบ้างเอาลรมาทับตีนมุง้งเขไว้ความกลัวมป็นกลัวขนาดนี้ที่่นเวลากลางวันเข้าห้อง เข้าห้องขา้างในเพื่อในห้องอ่ะเขาใช้งานไปหยิบอะไรในห้องก็ตามก็ยังกลัวผีตอนกลางวันทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างนอกก็ยังกลัวเวลาไปหยิบของแล้วเวลาเดินออกไม่เอาหน้าออกเอาหลังออกถอยหลังมาหาว่าตูเกรงว่าผีจะมาจับหลังใน,นเมื่อท่านแม่เป็นบอกว่าถ้ากลัวผีอย่างนี้ ปกติผีนี่กลัวคำวัพุโทโธคือกลัวพระพุทธเจ้าเป็นอน,นว่าในเมื่อท่านบอกท่านก็เลยบอกว่าต่อน,นี้ไปท่านนึกความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรให้ภาวนาวาพุโทโธทันทีถ้าอย่างนี้ผีอย่าไปไกลแสนไกลให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนว่าขอบารม,มีของพระเดชะสัมาตพุทธเจ้าโงนช่วยกำจัดผีไปให้ไกลแสนไกลแล้ภาวนาวาพุโทโธ ในเมื่อความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรก็ภาวนาวาพทุทโธความไม่กลัวไม่เกิดขึ้นก็ไม่ภาวนาวาพทุทโธญาติโยมฟังตอนนี้แล้วก็จําไว้ดินะเพราะแต่มาตอนเด็กไม่มีอะไรจริงจังกับพระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นเรื่องแปลกตอนมาบทแล้วนี่เข้าใจชัดตอนที่บทใหม่ๆพรรษารแรกอยู่กับหลวงพ่อปาน เืนวันหนึ่งแล้วก็มาเช้ามุดเจริญพระกรรมฐา,านเช้ามืดก็ตอนตีสองก่อนหน้าตีสองนิ่ต้องตื่นแบบนั้นทุกวันเวลานี้ก็ยังตื่นแบบนั้นเป็นปกติเพราะชิงกับเวลาการตื่นเวลาตีสองก่อนหน้าตีสองประมาณครึ่งชั่วโมงตื่นก็าเดือตีหนึ่งครึ่งถ้าเกินไปบ้าง ล้างหน้าล้างตาเสร็จทำบาท้าสสดวันเสร็จถึงเวลาตีสองตรลุกขึ้นจเจริญพระกรรมฐานคือม่นนั่งพปะะกรรมฐานภาวนาตามอัิยาใสมาวันหนึ่งพอตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่างจะล้างหน้าเห็นผีไม่มีหัวมันโดดซช่ไม่เมียโอ้โหเยอะแยะจำนวนทั้งสองร้อยคนกว่า โดที่ชานตึงตังคมคลามก็มองหนูอะไรกันแน่เห็นว่าผีไม่มีหัวเท่านั้นก็เลยสงสัยตอนนั้นจิตความกลัวไม่เกิดไม่เกิดขึ้นว่าไอ้พวกนี้ไม่มีหัวทำไมโดดได้มันเลิกล้างหน้ามาสวดมนต์มาไหว้พระสวดมนต์มันก็โดดมาตามมาโดดในกุฏินั่งกรรมฐานามันก็โดดไกลๆก็ช่างมันใจสบาย พอถึงตีสี่เลิกพระพระลุกขึ้นสวดมนต์ตอนนั้นไปนอนเจ้าผีตัวหนึ่งโดยเข้ามาคลมอกก,ก็ตั้งใจจะเอามือขวาหยิบไม้หยิบวายตีผีตีมันมันก็กดมือขวาไว้เพราะจะมือซ้ายหยิบมันก็กดมือซ้ายไว้กดแขนซ้ายไว้เรียกว่ายังไงมันก็ว่าตามว่ารถาขับผีเพราะว่าไปจบมันบอกว่ากูไม่กลัว ว่าอีหบึ่ึงมันบอกบทนี้เหมือนได้ครึ่งเดียวมันเลยว่าต่ออีครึ่งมันได้ว,ว่าผีคนนี้เรียนมามากตอนไปก็หมดท่าไม่รู้จะทำแบบไหนก็เลยนึกในใจว่าโอ๋หนอโลกนี้ไม่มีใครดีกว่าพระพุทธเจ้ามนุษย์ก็ดีเทวด,ดาก็ดีพระก็ดีเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งหมดไม่มีใครเหนือท่าน นึกถึงบารมีของพระพุทธเจา้าคอยช่วยกําจัดผีตัวนี้แล้นึกพาวนานในใจว่าพุทโธและเป่าโพรดเดียวเจ้าผีก็โดดหอกำเมงเก่งเก้โดดวิ่งหนีไปเลยนี่ลราดาท่านพุทธบริษัทความจริงท่านแม่บอกสมัยเป็นเด็กๆจะว่าท่านหลอกก็ไม่ได้ผลมากดปรากฏสมัยมาบทพรรษาแรกแล้มาว่าถึงผลงอีกผลหนึ่ง ตอนมาอายุสิบปีเ,เสร็จเศรก็เกิดเป็นโรคอหิวาตตายกับเขาแล้วตอนเป็นโรคอหิวาตใหม่ๆร่อเติมท้องเดินใหม่ๆท่านแม่ก็ภาวนาวา่าพุทโธแล้วท่านอาวาุธรูปมาตั้งใหิหนแล้วท่้นบอกมองดูพระพุทธรูปแลว้ว่าภาวนาวา่าพุทโธพระพุทธเจ้าจะช่วยหายโรค มันเจ็บมันเสียดท้องลือเกิดมันเจ็บท้องมากท้องถ่ายก็เพียมีความร้อนสูงพอถ่ายสามครั้งก็เริ่มจะหมดสติหมดแรงหมดแรงแต่สติยังดีใจก็ภาวนาพระพุทโธตอนนี้ลืมตาก็ไม่ค่อยจะไหวกายขยับไม่ไหวใจก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปคิดว่าขอพระพุทธเจ้าโปรดช่วยหายโรคโเถิเถอะเห็นจะเป็นแบบเดียวกับมัตตกุณฑลีเทพบุตร ภาวนาไปภาวนาไปเห็นภาพพระพุทธรูปตัวนี้หลับตาแล้วไม่อยากเรมตาเห็นภาพรูปลอยข้างหน้าสายเจ้าสายสะอาดมากเหลืองอรามภาวนาไปภาวนาไปพระพุทธรูปใหญ่ขึ้นมาทุกทีทุกทีคนที่สุดก็กลายเป็นพระสงฆ์แต่ว่าสวยงามมากยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นตอนนี้ร่างกายไม่รู้สึกทุกขเวทนา เขโมไปสนใจความสวยของพระพุทธเจ้าเสียตอนนั้นเองจิตออกจากร่างที่เรียกว่าทิศมานกายเมื่อจิตมันออกจากร่างไปก็ปเป็นคนแต่ไม่ใช่คนปกติเป็นคนผิดปกติไอ้คนผิดปกติเขาเรียกคนบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนื้อเป็นแก้วเมื่อนิสัยเป็นแก้วสวยจริงจริง แล้วพื้นเสื้อก็ดีกางเกงก็ดีมีชดาด้วยเป็นทองคําทั้งหมดแล้วก็เหนือทองคําผิวทองคำทั้งหมดประดับไป้วยเพชศแพรวพรา,พราปนิยักษ์เป็นเพชรสวยเป็นร่ากายมากสวยมากร่างกายทั้งหมดจะยกแขนยกขาขึ้นมายังไงก็ตามมันเบาหมดจะยกย่างไปตรงไนม,มันเบาหมดร่างกายไม่ใช่เดินมันมันลอยลอยมันเบาเหมือนก็นุ่นปลิวลม ตอนนั้นก็ไปหาท่านแม่บางไปหาท่านลุงบางเรียกใครก็มีใครสนใจทุกคนก็นั่งมองแต่ศพที่ตายอยู่ตอนนี้บรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทก็ผู้รับฟังอาจจะสงสัยถามว่าชิดดีดายร่างกายไหมก็ต้องตอบว่าเวลานั้นไม่รู้สึกเสียดายเลยไม่อยากได้มันด้วยมันสกปรกเ,เกินเกิน มันมีแต่ความสุขรกระบกมีแต่ความเศร้าหมองมาดูกายใหม่มันสวยมากขนาดเนื้อเป็นแก้วใสเจ้าพื้นทั้งหมดของผ้าเสื่อกางเกงมันเป็นทองคําทั้งหมดเครื่องประดับประดาวสวยสดงามแล้วประดับไป,บเ,ปเพชรเพชรนี่เต็มไปหมดผ้ายาวขนาดไหนเพชรประดับเต็มขนาดนั้นไม่เห็นเนื้อทองของเสื้อผ้าเลย ในเมื่อไม่มีใครสนใจก็ไปยือยนอยู่หลังบ้านคิดว่าจะยืนเที่ยวหลังบ้านยังไม่คิดจะไปไหนเห็นคนเดินกันมาประมาณสองร้อยคนมีหันหน้าสูงใหญ่มากคนทุกคนที่ตามมาหัวแค่เอวบ้างไม่ถึงเอวบ้างแล้วมีสองคนขนาดกลางมีคนไทยมีคนหลังหนึ่งคนเวลาบรรเหลือน้อยบรรดาเท็นพุทธบริษัท ก็ถามคนหน้าวันลุงจะไปไหนครับเขาก็กางตำราออกมาเปิดพับเขาบอกหลานไม่อยู่ในบัญชีไปกับลุงไม่ได้กลับเข้าบ้านเสียอันตราย็นนึกใจใจแต่ลุงนี่บ้าถามว่าไปไหนดันบอกเขาไม่มีในบัญชีแต่ยะบอกเราว่าไปไหนสักคำก็ไม่บอกต่อมาก็ถามคนตรงกลางตรนหลังเขาก็พูดเหมือนกัน ก็เลยปล่อยเขาเดินไกลไปประมาณสักหนึ่งกิโลก็เดินตามไปเรื่อยๆมันไม่รู้สึกหน่อยเขาเข้าป่าขึ้นเขาลงเขาไปจาเข้าป่าตะมาะไปเรื่อยๆพอถึงป่าสูงใหญ่เขาก็เกิดสมดุลคนด้านทั้งด้านโน้นเป็นนรกยืนอยู่บนยอดเขาเห็นสำนักของวะยายมมีอาคารสามหลังและมีคนบบประเภทเป็นมนุษย์เรายืนเป็นกลุ่มๆก,กลุ่มประมาณร้อยคนบ้างเกินร้อยเกินร้อยคนบ้าง มีคนตัวใหญ่ๆแบบนั้นถือค้อนบ้างถือหอกว่างถือกระบอกมาคุมอยู่คุมละคนถามท่านลุงว่าที่นั่นแดนอะไรท่านบอกว่าที่นั่นเป็นสำนักของพญยายมภาพคนที่เห็นนั่นเคยไปจากนารกให้ไปเกิดแล้วกลับไม่ทำความดีเขาจับนำมาลงโทษใหม่ เห็นคนเดินออกมาจากสำนักพญายมท่านบอกนั่นพญายมตัดสินแล้วต้องไปสุนรกชี้เป็นใดข้างหน้าไกลมากแต่ว่าเป็นทะเลเพลิงจับทองฟ้าท่านบอกโน่นเอาไปที่โน่นถามได้บอกว่าผมอยากจะลงไปดูด้างมั่งได้ไหมท่านบอกไม่ได้หลานคนที่ภาวนาด้วยพุดโธวระหลังก็ตามหรือภาวนาว่ายัางไงก็ตามถ้านนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นปกติ คนประเภทนี้ลงไปในแดนนั้นไม่ได้ถ้าลงปล่อยหลงไปลงมีโทษจะต้องถูกทำโทษห้อยหลายกลับท่านก็นแนะนําว่าทีหลังถ้าต้องการจะรู้อะไรนึกถึงลงุงแล้วมาที่นี่ลงุงจยดูทุกอย่างก็เป็นความจริงทีหลังพอนึกพับก็ไปถึงที่นั่นทันทีนึกถึงลงุงลุงก็มาถึงอยากดูนรกลุงให้ดูนรก อยากดูนางฟ้าเทวดาวิมานท่านเห็นหมดจุกใกล้ๆเป็นน,นาบรรดาทั้งพุทธบริษัทหลายการค้ำภาวนาว่าพุทโธไม่จะเล็กน้อยถ้าจิตช่ำชองขึ้นใจประโยชน์มาเป็นอย่างนี้ตกนรกไม่ได้แต่ว่าเวลานี้จะพูดไปก็พูดไปไหวบรรดาทั้งพุทธบริษัทเพราะเวลาหมดพอดีสำหรับในตอนนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความศุขสวัสิิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ยงมีแดบรรดาแ่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี